อ่ะไปต่อกันเทเรื่องของสินค้า จี ไอ กันมั่งนะ จีไอ
อืมค่ะ
นี่มันสร้างมูลค่านะแต่ละจังหวัดก็
มันตัวไรลาวอะ
ประกาศกันมาเรื่อยๆตัวนี้ก็น่าสนใจ <laughs> อ่ะตัวนี้เตนไม่ใช่ตัวได้นะปลิงทะเลเจ้าแกลนนะครับตอนนี้นี่เทจังหวัดพังงาก็เฮแล้วนะเพราะว่ากรมทรัพย์สินทางปัญญาเนี่ยเขาได้ประกาศขึ้นทะเบียนปลิงทะเลเตนในภาพตรืงนี้เนี่ยนะครับเป็นสินค้า
อืม อ ม
จี ไอ ตัวใหม่มาจากกอยาวเลยครับ อ่านะครับและวันเทเซมีนาคมนะครับนายวุฒิไกรลี่วีรพันธ์อธิบดีกรมทรัพย์สินทางปัญญาก็ได้บอกว่าตอนนี้นี้กรมทรัพย์สินทางปัญญาได้ประกาศขึ้นทะเบียนปลิงทะเลนะครับของกอยาวเป็นสินค้า จี ไอ ลำดับเทเซของจังหวัดพังงา ต่อมาจากทุเรียนซาลิกาพังงาข้าวไรดอกข้าพังงาและก็มังคุดทิพย์พังงานะครับแต่ว่าได้ขึ้น
อืมค่ะ
จี ไอ กันไปก่อนหน้านี้แล้วแล้วก็คาดว่าปลิงทะเลนี้จะเป็นสัตว์น้ำเศรษฐกิจสามารถสร้างรายได้ สามจุดสาม ล้านบาทต่อปีเลยนะเศร้าแกรนะ
ค่ะ
ผู้สื่อข่าวลงกันไปเทไหนเทนีเทซูนวิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำชายฝั่งพังงาโยเทบริเวณริมทะเลหาดไทยเมืองอำเภอไทยเมืองจังหวัดพังงานะครับและก็ไปพบกับนางอาภรณ์เทพานิชพ่ออศูนย์วิจัยได้นำผู้สื่อข่าวชมการเพาะเลี้ยงปลิงทะเลกอยาวครับภายในโรงเรือนก็คือขั้นตอนนี้เขาเริ่มกันมาตั้งแต่การเก็บพ่อแม่พันธุ์จากธรรมชาติ
อืมค่ะ
ในพื้นที่ของอำเภอกอยาวนะครับแล้วก็มาเพาะพันธุ์โดยการผสมไข่และก็นำเชื้อจากนั้นก็ได้นำตัวอ่อนไปอนุบาลจนได้ลูกปลิงระยะว่ายน้ำประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ วันและก็นำไปปล่อยในแหล่งน้ำธรรมชาตินะครับ
ค่ะนางอาภรณ์เทพานิชท่านก็บอกว่าปลิงทะเลชนิดปลิงขาวเนี่ยค่ะกรมประมงโดยศูนย์ประจวบคีรีขันธ์ได้ดำเนินการวิจัยเพาะพันธุ์อนุบาลตลอดจนส่งเสริมการเลี้ยงสู่เกษตรกรซึ่งศูนย์พังงาก็ได้รับการถ่ายทอดองค์ความรู้มาเพื่อพัฒนาการเพาะพันธุ์ปลิงทะเลในจังหวัดพังงาปลิงทะเลเกาะยาวก็จะมีความโดดเด่นในเรื่องของความสมบูรณ์ของตัวปลิงมีขนาดใหญ่เลยนะพี่บาวิน
ครับ
เนื้อหนาแล้วก็แน่นค่ะอีกอย่างหนึ่งที่สังเกตได้ก็คือจากความสมบูรณ์ของพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เมื่อนำมาเพาะพันธุ์แล้วพบว่าพ่อแม่พันธุ์ปลิงก็มีความแข็งแรงการเพาะพันธุ์สามารถให้ปริมาณไข่และน้ำเชื้อดีมากเมื่อเปรียบเทียบจากแหล่งอื่นๆก็พบว่าพ่อแม่จากเกาะยาวคุณภาพดีที่สุดค่ะ
อืม อืม
ปัจจุบันทางศูนย์ก็ได้นำพ่อแม่พันธุ์ปลิงขาวจากเกาะยาวมาเพาะพันธุ์ในโรงเพาะฝักอนุบาลเป็นระยะว่ายน้ำอายุประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ วันและนำไปปล่อยสู่แหล่งธรรมชาติในบริเวณเกาะยาวเกาะยาวน้อยเพื่อเสริมความสมบูรณ์ให้แก่แหล่งน้ำธรรมชาติพร้อมกับถ่ายทอดองค์ความรู้ให้เกษตรกรสามารถเพาะพันธุ์ลูกปลิงไปเลี้ยงต่อได้เองค่ะ
อืมนะครับเห็นบันนี้อย่าพึ่งหยี
อืม <laughs> ขี้คลาดเลย
<laughs> อ่ะเห็นเห็นบันนี้นี่เป็นข้องร้อยนะอ่านะครับผม
แล้วพี่ปาวินเคยเคยลองหรือยัง
น่าจะเคยสักคนแต่ว่ามันก็ไม่ใช่เป็นอาหารแต่ว่าเราได้กินกันง่ายๆบ่อยๆนะครับแต่ว่า
อืม
อ่าสัมผัสนี่เวลาถ้ารับประทานมันก็จะอาจจะแน่นๆนึบๆนะ
อืม
นึกถึงแมงกะพรุนอารมณ์ประมาณนั้นนะครับแต่ว่าแน่นอน อ่าเป็นปลิงทะเลห้างก็ไม่ง่ายนะห้องพังงากลายเป็น จี ไอ แล้ว
ค่ะ
มูลค่าก็เพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับก็สร้างรายได้ให้กับคนเลี้ยงแน่นอนนะครับผม
อืม ค่ะ